มีคนเคยบอกไหมว่าคุณเสียงเหมือนซิริอะ ใครตั้งชื่อให้เนี่ยเบอร์สองเนี่ย
อืมเพื่อนค่ะ
ตื่นยังเนี่ย
ตื่นแล้วค่ะ ทำไมอะเสียงมันยังไม่ตื่นนอนเหรอ
เสียงแบบยืดๆอ่ะ
อ๋อเป็นคนพูดแบบประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ทำไม
บางทีก็พูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อค่ะค่ะ ไปเราต้องไปไหนต่อครับเนี่ย
ค่ะ
เอ้าผมถาม
ได้ค่ะ
เฮ้ยผมถามว่าต้องไปไหน
<laughs>
อ๋อตอบใช่ค่ะเฉย
ไม่ เขาบอกว่าให้อยู่ไกลๆพัดลมเมื่อวานเนี้ย
ให้อยู่ไกลๆพัดลม
แล้วสมองไม่ประมวลค่ะ
คุณคุยกับผมไหม เบอร์สองคุยกับผมอยู่ปะ
อุ๊ยทำภารกิจก่อน ใช้คาฆ่าเพื่อน
มันมีด้วยเหรอ มันมีภารกิจพิสดารอย่างนั้นด้วยเหรอ
มันให้อะไรนะ ให้ใช้คาฆ่าเพื่อนสองคน
เฮ้ยใช่เหรอ ไปไปไป
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ก็เลยเปลี่ยนเนี่ย เก็บกระสุนก่อน โอ๊ยลืมไปกระเป๋า
เอ้ยอย่าฆ่าผมนะอย่าฆ่าผมนะ เก็บปืนวิ่งดิ
ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ
อ๋อ
ต้องถือไว้ตลอด
โอ้ไม่ต้องขาก็ได้ครับ
<laughs>
ไปไปไปข้างล่างไปข้างล่างไปหาฟาร์มข้างล่างผมยังไม่มีเลือดเลยนะ คุณว่ามีคุณวะ มีคุณวะ เฮ้ย
อุ๊ย
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม เฮ้ยมันหมอบอย่างนี้มันหมอบจริงอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
<laughs> เย่ได้ค่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวจะสลับให้เลย
โอ้ โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันต้องดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ตายตายตาย โอ้ เบอร์สองเทพมากเลย คุณเทพมากเลย ไปไป
ทำไมอะคะ
เอ้า ก็ยิงมันตายไง
โอ้โห อยากจะบอกว่าไม่ชอบใช้คาเลยมันยิงได้ทีละนัดเนี่ย
อ๋อ อ๋องั้นผมขอดิ
เดี๋ยวขอทำขอค่าอีกตัวหนึ่งได้ไหมคะเดี๋ยวเอาให้ค่ะ
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ยิงมันตายไหม ยิงมันตายไหมหรือมันต้องยิงเพื่อน
ได้ค่ะ
หรือมันต้องยิงเพื่อน
อุ๊ยไม่ไม่ไม่ค่ะ
เอ้า
เดี๋ยวเอาให้ค่ะ
อะไรคุณวะ <laughs> ยืนยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ยืนยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ
เย้
แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห อะไรวะ มันยิงง่ายขนาดนี้เลยเหรอไม่มีการหลบลูกกระสุนอะไรกันเลย
ค่ะ ให้คาเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหม
Okay.
เอาไปเลยค่ะ ลืมใส่แม็ก
เฮ้ยเรายืนโล่งๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ตายหายไปน้อง
ยืนโล่งๆอย่างนั้นเลยเหรอ ไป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 
บอกแล้วค่ะเพิ่งหัดเล่น
อ๋อเราทำไมเงียบจังวะบอทเนี่ย
เดี๋ยวสักพักมันจะไม่เงียบแล้ว
เอ้า
ฮะเหลือ16ตัวแล้วเพิ่งได้ฆ่าสองตัวเอง
มีคนเคยบอกไหมว่าคุณเสียงเหมือนซิริอะ
จริงอะ
<laughs> จริงไหมเหมือนซิริใน Google เลย
<laughs> มีแต่คนแบบ พูดด้วยแล้วเขาก็หัวเราะแบบ
ยังไง
แล้วเขาก็ไม่บอกว่าเขาหัวเราะ
ก็เหมือนซิริจริงๆ ไหนลองพากซิริดิ แบบซิริอะ <laughs> ผมว่าเสียงได้วะ ไม่มีใครเลยอะ
อยู่แถวนี้แหละเรา เดี๋ยวมันก็แลนมา
โอเค เดี๋ยวเราจะแล่นไปหา
รู้เรื่องด้วย
เดี๋ยวเราจะแล่นไปหา
นี่เป็นคนจังหวัดไหนคะ
เป็นคนทุกที่ครับ
อ๋อโอเคค่ะไม่น่าถาม
<laughs>
งั้นสิริจะไม่ถามคุณละค่ะ
โอเค ผมอยู่เนี่ยเป็นคนแถวแถวนี้เนี่ยเห็นไหมอยู่ใกล้ๆกัน ไปไหมเฮ้ยมีคน
อุ๊ย
ตายตายตาย ตายเป็นไง เป็นไง
อุ๊ย
เทพไหมเทพไหมมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
ขอเก็บของแป๊บนึง
มีอีกตัว
เอ้า
มีอีกตัวยิงดิยิงดิยิงดิ โอ้ โอ้ ตายเป็นไงเป็นไงฟาร์มมันฟาร์มมัน ฟาร์มเลย เป็นไง
สุดยอดสุดยอด
มากับผม มากับผม ตรงนี้มียาขาวนะ
อุ๊ย ไปM4 ดีกว่า
อะไร เฮ้ยทำไมรู้จักพวกชื่อปืนอะไรอย่างงี้ด้วย ใช่ย่อยนะพี่
อืม
โหใกล้ๆ
มันเป็น
อะไรอะไร
skill ปืนค่ะ
อ๋อ
ที่ ได้มา ก็เลยอยากใช้สีมันสวยดี
เนี่ย อ๋อเป็น skin อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่โอ้ยมีคน
อุ้ยแล้วมีพวก skin หมวก
มีเสียงอีกแล้ว
skin อย่างเงี้ยเอามาจากไหนอย่าบอกว่าเติม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
ใช่แล้วครับผม
สุดๆว่ะ เออผมบอกว่าอย่าพูดขายไง ไหน
แม่นแล้วเจ้า
คนอยู่ตรงไหนนะ ให้สอนผมพูดภาษาเหนือหน่อยดิ
นี่ไง อยู่ข้างหลังค่ะ
สอนค่อยเว้าได้ดิ ภาษาเหนือเนี่ย ใช่ไหมมันพูดอย่างนี้ไหมเฮ้ยเติมเลือดดิพี่ เติมเลือดดิ
เออจริง
เออ
ทำไมไม่เติม
ผม เพิ่งสังเกตว่ะ ไหนมันอยู่ตรงไหนนะทำไมยิงนัดเดียวยุบขนาดนี้เลยนะ กินยาน้ำด้วย เออผม
มันยิงกลางหัวเรา
เฮ้ยเราต้องวิ่งเลาะหินไปพี่ตามผมมา ตามผมมา
อ่ะงั้นตามก็ได้เป็นผู้ตามที่ดี
ตามมา ผมผู้นำผมเป็นผู้นำที่ดี จริงไหม
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะไปนั่งชมที่ดี
เฮ้ยเราไม่ชมดิพี่เราต้องที่หนึ่งดิ
ชมที่ดี
เราต้องกินไก่ดิ เราต้องกินไก่
โอ้
กินไก่รู้จักกินไก่ไหมนะ
รู้จักค่ะ
เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ยเพิ่งเล่นแค่3 เกมเองไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เฮ้ย
มันก็ต้องมี
โกหกผมแล้วแหละ
บ้าง
ผมไม่เชื่อวะ
อ้าว
โกหกผมวะโอ้
ไม่ได้โกหกจริงๆค่ะส่วนโดนเพื่อนแบกไง
เฮ้ยพี่ระวังพี่ระวัง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ผมให้อภัยพี่แล้วพี่อย่าไปฆ่าตัวตาย ผมเห็นมันละมันอยู่ข้างหน้าเราหลังหิน
แอดเขาอยู่ตอนนั้นอ่ะอุ้ยมัน
อุ้ยเฮ้ยมันมีอีกมันมีอีก
มาแล้ว
โอ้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 ยิงมันยิงมันอยู่ข้างบนเนี่ยหน้าผมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ไม่ทันได้มอง นั่นแหละพี่ยิงเลย โอ้ย
โอ้ เขาบอกว่าให้อยู่ไกลๆพัดลมเมื่อวานเนี้ย
ให้อยู่ไกลๆพัดลม
แล้วสมองไม่ประมวลค่ะ